สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มากินแก้เผ็ดกันด้วย พิซซ่า
หน้า
ที่เก่าเวลาเดิม
ซีฟู้ด
หน้าซีฟู้ด อันนี้ซอส
เออยังไม่ใส่
เอาแม่
อื้อหือ
โอ้โห น่ากินมากเลยอะโอ้โห มันแบบดีมากอะ คือแบบว่ากำลังร้อนๆน่ะ เดี๋ยวให้แม่ก่อน
อื้อหือ
แม่มันยืดมากจับ
กำลังร้อนๆนะแม่อร่อย
ร้อนๆเลย
อืม อืม
โอ้ยมันเลิศมาก ลืมแม่บอกลืม
อืม ชีสก็แน่นอยู่
อืม กินของเผ็ดแล้วก็กินอันนี้แก้เผ็ดว้าว โอ้โห อืม ดีมาก อร่อย แม่กินเลย
เดี๋ยวแป๊บ กว่า
เดี๋ยวมันเย็น
ทำอยู่ที่ไหนเนี่ย
ลงยาง
แค่ตรงยางเนี่ยนะ
อืม ซอยบ้านอุ้มอ่ะ
โอเค
คนทำนี่
คนที่อื่น
คนส่งนี่
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน ซอยนั่นนะลูกใครอ่ะ
คนที่อื่นซื้อบ้าน
อ๋อ
บ้านจัดสรร
คนที่อื่นมาซื้อบ้านอยู่นั่น
อืม
โอ้ยังใจตรงไหนได้
ในนั้นมีบ้านจัดสรรตั้งหลายหลัง
นั่นนะสิที่มัน
ตรงบ้านโอ๋ทำเองอ่ะ
บ้าน โอ้ไปทางหลังนู้น
อืมอืมอืม
โอ้ทางทุ่งนาก็ต้องออกเข้าซอยนู้น
อืม ใช่
คิดว่าทางหน้าบ้านทางนี้มันบ้านแน่นไปหมดแล้วสิ ไม่มีที่เยอะ
มีกุ้ง
อืม
มีปูอัด มี
เนื้อแน่นมาก
ปลาหมึก มีเห็ด
อร่อย
มี <coughs> อะไรนะ เนี่ยเขาเรียกอะไรนะสับปะรด
อร่อย ร้านนี้เขาแน่นจริง เราก็เอากุ้งลงอย่างเงี้ยเหมือนจุกท้องเลย
โอเค เป็นไรลูก
โอเคคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย